ผมเมาใช่ไหม หรือติดฝักไฟ ตาฝาด นั่งร้อนเผาหรือเงาพลัด เล่นเอายอดหวาดเพราะว่า ต้องนั่งใจตกอกเต้น ยอดมองไม่เห็น เงาหัว หรือกรรมตามติด ถึงตัว นั่งคิดไปทั่ว หมดท่า จึงร้องเรียกพ่อ พ่อพ่อ ให้รีบมาตอบชะตา พ่อ พ่อจ๋าพ่อ
ไอ้ยอดมันร้อง เสียงร้อง ลูกชายมันคงอยากเล่า ส่งเสียงร้อง เรียกเรา ฟังแล้วไม่เข้าใจข้า เปิดประตูห้องเห็นลูกร้องไห้เอ็งร้องทำไม บอกมา
พ่อ
ลูก ยอด
ฉันกลัวนะพ่อ
กลัวอะไรยอดไอ้นี้หน้าไหนมันกล้ามารังแกเองตั้งแต่เล็กจนโตเองไม่เคยร้องไห้สักที มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นลูกเล่าให้พ่อฟังเดี๋ยวพ่อจะจัดการเอง
ไม่ไม่มีใครรังแกฉันหรอกจ้ะพ่อแต่พ่อลองดูสิหัวฉันยังอยู่หรือเปล่าจ้ะพ่อ
อ้าวหัวแกก็ยังอยู่สิลูกเอ้ย
แต่พอฉันตื่นมาฉันจะล้างหน้าพอฉันมองลงไปในขันน้ำฉันมองไม่เห็นเงาหัวฉันนะจ๊ะพ่อ
ไม่เห็นเงาหัว
ไม่รู้มันจะเป็นลางดีลางร้ายอะไรฉันใจคอไม่ค่อยดีเลย
โบราณเขาถือเอาไว้นะ ลูกเอ้ย ยอดทำใจดีๆทำใจเย็นๆแล้วฟังพ่อนะลูกนะเอ็งดื่มเหล้ากินเหล้าเยอะเกินไป พอคนเราเนี่ยมันกินเหล้าเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ยมันก็ทำให้สายตามันฝ้าฟาง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะพ่อไปเก็บดอกลูกบ้านก่อน ขอบคุณครับ ครับผม ดื่มเหล้ามากกินเหล้ามากตื่นมาตาก็พร่ามัวทำให้สายตาของเองเนี่ยมันเลยมองไม่ชัดช่วงนี้ก็พักการกินเหล้าพักอะไรไว้ก่อนนะลูกนะ กินยาอยู่บ้านนะลูกนะ พักผ่อนเดี๋ยวพ่อไปหาหมอซื้อยามาเพิ่มให้นะลูก
พ่อ ไหนๆพ่อก็จะออกไปนอกบ้านแล้ว
เออ
ฉันว่าอย่าให้มันเสียเที่ยวเลยตอนนี้ฉันพร้อมแล้วจ้ะ
พร้อมอะไรอะลูก
พร้อมที่จะบวชทดแทนบุญคุณให้กับพ่อแล้วจ้ะ
บวชให้พ่อจริงเหรอยอดเอ็งจะบวชให้พ่อลูก
ดูเลิกดูยามมาเลยนะเจ้าพ่อ
เป็นบุญหัวแล้ว พ่อดีใจเหลือเกินเดี๋ยวพ่อจะไปหาหลวงพ่อที่วัดสมภารที่วัดให้เขาดูฤกษ์ดูยามให้อีกประการสำคัญนะยอด เอ็งบวชแล้วสึกเมื่อไหร่ รักชอบคอลูกสาวบ้านไหนบอกพ่อพ่อจะเป็นคนสู่ขอให้เอง
จริงนะเจ้าพ่อ
จริงลูกโอ้ยสาธุเป็นบุญหัวของเอ็งยิ่งแล้ว
อยู่ไหน กันหนอ แฟนนา ที่รักทำไมไม่โมนามา ให้การไปวางใจเจอหน้า
ปลื้มใจ
เลี้ยวเที่ยวบา
เพื่อนได้บวช
ลืมงานบวชปวดใจ
เดินแจกการ์ดให้เพื่อนโดยไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเลยสบายใจจริงๆเออเดี๋ยวไปบ้านใต้ก่อนแล้วค่อยย้อนไปบ้านเหนือ
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็เลื่อยไปบ้านกลาง
ไอ้โทน
เอา
มึงเดินบ่นเลยแต่เช้าเลยฮะ
ไม่ได้บ่นดีใจเดินดีใจปลื้มใจ
อ่ะ
อันนี้บ้านยอดเหรอ
บ้านฉันนี่แกจำไม่ได้หรือไงฮะ
เอากูสลัดมาไงบ้านมึงวะ
ไม่รู้ล่ะจะไปไหนดีใจเรื่องอะไรมีธุระอะไรมันเป็นกฎใครจะไปไหนมาไหนผ่านบ้านกำนันยิ่งต้องแวะเข้ามาดื่มน้ำปัสสาวะก่อน
กูมา กูไม่กินเยี่ยว
หมายความว่าจะดื่มน้ำก็ดื่มน้ำปัสสาวะก็ปัสสาวะตามนะนะ
เออมึงพูดได้ขาดตอนที่มึงจะติดต่อ